เบสครับมาร่วมงาน Playboy วันนี้ครับความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็ ดีใจมากๆเลยค่ะเบสเนี่ยมีโอกาสได้ร่วมงานกับ Playboy มาหลายครั้งมากๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแบรนด์ Playboy ค่ะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่แบบเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะแล้วก็อย่างคอลเลกชันนี้เบสชอบคือแบบเป็นคนชอบสีแดงอยู่แล้วแล้วก็ตรุษจีนด้วยอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นถึงสีมงคลเนาะสำหรับคนจีนด้วยมีเชื้อสายจีนนะคะก็ดีใจค่ะแล้วก็ชอบเสื้อผ้าที่ได้ใส่มากๆเลยค่ะ
อย่าง Playboy อยู่มาอย่างยาวนานเราก็เป็นหนึ่งในแฟนพันธุ์แท้ของ Playboy ด้วย
ใช่ค่ะก็เป็นเบสก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Playboy นะคะก็คือแบบรู้จักแบบแบรนด์นี้มานานนะคะแล้วก็แบบรู้เลยว่าโลโก้กระต่ายเนี่ยก็คือ Playboy อะไรเงี้ยค่ะก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่จะเห็นหนุ่มๆใส่แล้วหลังๆก็จะเริ่มเป็นสาวๆใส่มากขึ้นค่ะ
อย่างปีนี้ความพิเศษอะไรยังไงบ้างครับ Playboy แบบว่าเอ๊ะกับตรุษจีนเรามีแบบแนวทางสไตล์อะไรการแต่งตัวอะไรยังไงบ้างครับเบส
อ๋อ ก็อย่างของแบรนด์ Playboy อะค่ะ ก็เป็นโลโก้กระต่ายอยู่แล้ว ซึ่งปีนี้เป็นปีกระต่ายค่ะ The Year of the Rabbit นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นปีของเขาเลย ปีทองของเขา เพราะฉะนั้นคอลเลกชันต่างๆที่ออกมาค่ะ ก็แน่นอนว่าต้องมีแบบหลายรูปแบบนะคะ
อืม
แล้วก็หลายเทศกาลแน่นอนเลย ก็อยากให้ติดตามกัน เพราะว่าที่ Playboy จะมีโปรโมชั่นเยอะมากๆนะคะ บางทีแบบลดสูงสุด 50% อะไรเงี้ยค่ะ เบสแบบมาบ่อยมากๆ จะรู้เลยว่าเฮ้ยลดราคาอีกแล้วอะไรเงี้ย คอลเลกชันคือบางทีมันไม่ได้ไปตกรุ่นนะคะ แต่เป็นคอลเลกชันที่แล้วเงี้ยก็มาลด 50% แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็แนะนำเลยก็สามารถติดตามข่าวได้ตลอดเวลานะคะ ในแบบ IG นะคะ แบบ Playboy Fashion Thailand แล้วก็ใน Facebook Fanpage ด้วยค่ะ Playboy Fashion Thailand ค่ะ
นี่เลย
เข้าเรื่อง
ล่าสุดเหมือนไป
ไปเที่ยว
เที่ยวมาไปเที่ยวต่างประเทศมา
ใช่ ใช่ค่ะ
กับคุณแฟนด้วยเนาะ
ใช่
อ๋อ
ก็แซวว่าหวานเวอ
ค่ะ
ทริปนี้หวานเวอร์ค่ะเบสค่ะ
ร์
ก็จริงๆก็มีเดินทางไปต่างประเทศด้วยกันมา3ทริปแล้วค่ะ ตั้งแต่สิงคโปร์เกาหลีแล้วก็อังกฤษค่ะ แต่ว่าสิงคโปร์กับเกาหลีเนี่ยเหมือนไปทำงานไปดูงานที่นู่นนะคะ เพราะว่าเบสเนี่ยมี plan ที่จะทำธุรกิจร่วมกับเขานะคะกำลังเรียกว่าประชุมกันเลยว่าจะทำธุรกิจที่จะออกไปในปีนี้ค่ะ ใช่ แล้วก็อังกฤษก็เป็นทริปพักผ่อนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ธุรกิจจะทำเป็นแนวไหนอะไรประมาณไหนยังไงครับ
เป็นอาหารเสริมค่ะเป็นอาหารเสริมที่เข้ากับตัวเบสมากที่สุด
อ๋อ อืม
แล้วก็เบสก็เหมือนแบบได้ทดลองมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เบสอาจจะแบบมีรูปร่างที่แบบอวบกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็ช่วงนี้ก็คือเหมือนเราแบบลดน้ำหนักลงนะคะ ดูแลรูปร่างมากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็แบบไม่ได้ออกกำลังกายเลย แต่เรามี Eleven Line อะไรเงี้ย แต่ไม่เชิง six pack นะคะ แต่เป็นแบบ
เออ
Eleven Line อะไรเงี้ยค่ะ
เอออย่างคู่เราทริปเนี้ยหลายคนมองว่าหวานมันจะมีแบบ moment อะไรอย่างนี้เซอร์ไพรส์อะไรกันอีกไหมเบส
ก็จริงๆเรื่องพวกนี้ต้องให้เป็นหน้าที่ของฝ่ายชายเนาะเพราะว่าเราเป็นฝ่ายหญิงเราก็คงแบบว่าเรียกว่า
อืม เออ
รอลุ้นไปอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆก็เพิ่งรู้จักเพิ่งศึกษาดูใจกันไม่นาน
อืม
ยังไม่นานค่ะก็ต้องใช้เวลาให้เต็มที่ก่อนแล้วก็เรียนรู้กันว่าเราจะเข้ากันได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพี่เขาก็น่ารักค่ะ
ระยะเวลามันเท่าไหร่แล้วที่เราคุยคบ
ที่คุยกัน
กันมา
ก็ ประมาณแค่หลักเดือนเองค่ะหลักเดือนหลักเดือนค่ะก็ประมาณสักแบบ3-4เดือนเองไม่นานไม่นานค่ะแต่ว่าแบบด้วยความที่เราเป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมคะเราก็เหมือนคุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มปล่อยให้เราได้ศึกษาดูใจกันเองแล้วก็แบบตัดสินใจเองว่าเออจะไปด้วยกันได้ไหมอะไรยังไงค่ะคือถ้าเป็นย้อนกลับไปสัก10ปีที่แล้วเนี่ยพ่อแม่ก็จะแบบคอยสกรีนให้อะไรเงี้ยว่าแบบคนนี้ได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณพ่อคุณแม่เขาเป็นแบบคนจีนก็แบบว่าก็จะดูว่าเหล่าซิกไหมเหล่าซิกภาษาจีนก็แบบดูแบบซื่อไหมดูเป็นคนแบบ
เป็นหลัก หลักเดือนอ๋ออืม เออ
ไม่คดโกงหรือเปล่า ซึ่งแบบพี่เขาก็เออผ่านนะเขาก็เป็นแบบหลายๆคนดูโหงวเฮ้งดูอะไรบอกเอ้ยดูใจดีดูน่ารักดูยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆคนดูก็บอกเออมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะแล้วทุกคนก็แบบเหมือนเขาก็ยินดีกับเราว่าเออเห็นเรามีความสุขก็ยินดีด้วยอะ
เรียกว่าคนนี้ผ่านด่านพ่อแม่แล้วผ่านด่านที่บ้านแล้ว
ก็มีไปทานข้าวด้วยกันแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวตรุษจีนก็จะมีมาทานข้าวด้วยกันใช่ค่ะ
มันยังมีอะไรต้องปรับต้องอะไรกันอีกไหมเบสเวลาทำงาน
โอ้เรื่อง โอ้เรื่องไลฟ์สไตล์นิสัยใจคอมันมีหลาย
เออ
ๆ อย่างที่ต้องปรับอะค่ะเพราะว่าคือไลฟ์สไตล์การทำงานของเบสกับพี่เขาจะต่างกันคือของเบสเนี่ยจะเป็นคนที่ทำเหมือนเราอยู่ในวงการเนาะทำอะไรก็จะค่อนข้างแบบคล่องตัว
เออ
active ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ไลฟ์สไตล์ของเขาอาจจะเป็นแบบใช้เวลาคิดไตร่ตรองอะไรแบบค่อนข้างแบบ take time
อืม
เพราะฉะนั้นพอเราอยู่ด้วยกันอะมันก็จะมีปัญหาบางทีเราไปเราเดินไปแล้วอะแต่เขายังแบบรีบไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็น moment ที่เขาเรียกว่าเราต้องปรับจูนมันเหมือนเราอาจจะต้องช้าลงนิดนึงส่วนพี่เขาก็ต้องอาจจะต้องแบบปรับให้เร็วขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาเป็นนักธุรกิจเพราะฉะนั้นเขาจะต้องคิดอะไรให้รอบคอบก่อนแต่ของเราเรารีบนะเวลาทำอะไรเร็วเปลี่ยนเสื้อผ้าเร็วปั๊บปั๊บปั๊บเร็วมากอะไรเงี้ยเขาแบบเดินแม้กระทั่งเดินช้อปปิ้งเดินซื้อของเงี้ยปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเดินดูแป๊บเดียวแต่เขาก็จะใช้เวลากับมันอะไรเงี้ยค่ะก็มันจะเป็นเรื่องของนิสัยใจคอนิดหน่อยที่เราต้องปรับอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องของไลฟ์สไตล์แหละเบสว่าเพราะว่าพอเราทำงานในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยเวลาเราไม่แน่นอนแต่ของเขาก็ทำงานเป็นแบบลักษณะของแบบผู้บริหารเป็น
เนาะ เออ
CEO อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมีเวลาต้องประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ต้องจัดสรรเวลากันดีๆเพื่อให้แบบว่าเราแบบเหมือนเข้ากันได้แล้วก็ไม่มีปัญหากันเรื่องของเวลาอะไรเงี้ยค่ะใช่
แต่คู่ของเบสคือนอกวงการส่วนมากดาราเขาแบบไม่ค่อยอยากจะเปิดแต่คู่เราทำไมถึงตัดสินใจแบบเออเปิดเลยว่าฉันคบคนนอกวงการนะอะไรอย่างเงี้ยเออใช่บาง
คบกันมาไม่นานแล้วก็เปิดตัวแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อที่
คนเขาไม่เขาปิดมิดชิดมากเลยเบส
ตัดสินใจเปิดก็เพราะว่ารู้สึกว่าก็ค่อนข้างมั่นใจว่าด้วยอายุของเบสด้วยและอายุของพี่เขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเออบางทีเราเป็นคนของประชาชนก็จริงเราอาจจะไม่ต้องหลบๆซ่อนๆก็ได้คือเราเบสใช้ชีวิตปกติเลยนะไปไหนมาไหนก็คือแบบไม่ได้ปิดบังอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคือพอเราเปิดตัวเขามันเหมือนเราให้เกียรติเขาให้เกียรติครอบครัวเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาก็ถือว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไร
เออ อืม
CEO ผู้บริหารที่แบบว่าก็มีชื่อเสียงอยู่เป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะถ้าเราไปแบบหลบๆซ่อนๆอะไรเงี้ยมันเหมือนไม่ให้เกียรติเขาเราอยากให้เกียรติเขาแล้วก็ครอบครัวเขาด้วยอะไรเงี้ยแต่ขอแก้ข่าวนิดนึง
เป็นผู้ใหญ่
อ่ะ
หลายๆสื่อเอาไปเขียนว่าพี่เขาชื่อเล่นว่าคุณจริงๆเขาไม่ได้ชื่อคุณค่ะ
อ๋อเขาชื่ออะไรครับ
พี่เขาชื่อพี่เติ้งค่ะเติ้ง
พีเตอร์
เติ้งแบบ เติ้งเสี่ยวผิงอะ
อ่ะ
อ๋อ
เติ้งเออแต่ว่าสื่ออาจจะชอบไปเขียนว่าชื่อคุณ
โอเค ชื่อคุณ
ไม่พอดีไอจีเขาว่ามันมี KUN คนก็คิดว่าชื่อคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบเหมือนไปเขียนเอาเลยพี่บอกว่าช่วยแก้ให้ด้วยนะชื่อเติ้งชื่อเติ้งใช่ค่ะก็เขาก็เป็นสไตล์แบบว่าคนจีนอาตีอาตีหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบ
อ๋อ โอเคด้วยโอเค เติ้งเนาะ เออ อ่า
เขาเรียกว่าก็เข้ากับที่บ้านเราได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เป็นคนจีนเหมือนกันก็ ก็น่ารักค่ะถือว่าเราก็ใช้เวลาของเราให้เต็มที่แล้วก็เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดของเบสสำหรับเบสเนี่ยเรื่องในอดีตอะไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยเราก็คือเราเรียกว่าทิ้งมันเป็นอดีตแต่เราอยู่กับปัจจุบันโฟกัสกับปัจจุบันและอนาคตอะไรเงี้ยเพราะบางทีเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าในอดีตที่ผ่านมาเราอยู่ในวงการมาเป็น10ปีใช่ไหมคะมันก็จะมีข่าวเรื่องแบบว่าเดี๋ยวดาราคนนั้นดาราคนนี้เข้ามาขายขนมจีบใช่ไหมคะบางทีเราก็ต้องอธิบายให้พี่เขาเข้าใจว่าข่าวบางทีมันเป็นข่าวลือข่าวโคมลอยบางทีมันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรเงี้ยค่ะเพราะบางทีเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้
อืม ครับ เออ ครับ
search ใน Google อะไรเงี้ยในอินเทอร์เน็ตอ่ะก็เจอทุกอย่างตั้งแต่เข้าวงการจนถึงปัจจุบันอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องอธิบายให้ทางพี่เขาและครอบครัวเข้าใจว่าจริงๆแล้วว่าตัวตนเราเป็นคนแบบไหนอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบตอนนี้ก็คือเบสจะบอกพี่เขาเสมอว่า
อืม
ให้โฟกัสที่แบบปัจจุบันนะคะว่าตอนนี้เรามีความสุขเราใช้เวลาเต็มที่ชีวิตคนเรามันสั้นอะไรเงี้ยอย่าแบบอย่าเครียดอย่าเสียเวลาโมโหอะไรกันเลยก็มีความสุขยิ้มกันเยอะๆแล้วก็ชีวิตก็ได้มีความสุขแล้วยิ่งใกล้ตรุษจีนแล้วด้วยยิ่งบอกว่าเขาเป็นคนจีนเนาะตรุษจีนห้ามพูดคำอะไรไม่ดีห้ามอารมณ์เสียใส่กันอะไรเงี้ยเบสว่าเรื่องนี้มันคือการที่เราแบบเหมือนเรากำลังจะเริ่มปีใหม่ของจีนนะคะก็ทำดีต่อกันมีความสุขกันมากๆเก็บเกี่ยวช่วงเวลาดีด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
เออ เออ โอเค